เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้านวันแรกของรอบนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ เป็นวันแรกของเดือนนี้นะคะ ที่ นักศึกษาสถาบันวิชชารามจะได้มาร่วมกัน ส่งผลการปฏิบัติ หรือสิ่งที่ พี่น้องจะนำมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังในหมู่กลุ่มของเรานะคะ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมหรือนักศึกษาสถาบันวิชชารามนะคะ ที่ เข้ามาร่วมกันเรียนรู้และก็ปฏิบัติการส่งการบ้านกันเป็นระยะระยะนะคะ เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็2ช่วงนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงแรกของเดือนค่ะ ดิฉันดร.นิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้องพรฟ้าค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย รองวิชาธิการบดีสถาบันวิชชารามค่ะ และก็เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชารามด้วยค่ะ วันนี้จะมาร่วมรับการบ้านกับพี่น้องเราอีกหลายท่านนะคะ ผู้ที่จะร่วมรับการบ้านเริ่มมาจากทางภาคเหนือนะคะ เชิญดร.ผุษดีเจริญวยเจตค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ผุษดีเจริญวิยเจตค่ะ ชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ตำบลป่าแปะ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เช้านี้นะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ซึ่งอากาศที่นี่ก็เย็นสบายดีค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ แต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรากลับมารับรู้เรื่องราวของแต่ละท่านร่วมกันค่ะ แล้วก็เรียนรู้ฝึกฝนเพื่อเจริญในธรรมไปด้วยกันค่ะ ยินดีนะคะที่จะพบกับทุกท่านในรอบนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับที่อำนาจเจริญนะคะ รายงานสภาพอากาศไปด้วยกันก็แล้วกันนะคะ ท้องฟ้าโปร่งดีนะคะ เมื่อคืนนี้มีฝนตกค่ะ เพราะฉะนั้นอากาศก็ เย็นสบายดีนะคะ ในวันนี้เรายังมีพี่น้องทางภาคใต้นะคะ ที่จะมาร่วมรับการบ้านด้วยค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ โสภาหนำคอกค่ะ ชื่อทางธรรมของทางธรรมค่ะ อายุ 67 ปีจากสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็รายงานอากาศเหมือนกันค่ะ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วค่ะ ต้องเอาร่มมากางค่ะ นั่งหน้าบ้านไม่งั้นแสงมันจะจ้า ค่ะ วันนี้ก็มีความยินดีที่มาฟังพี่น้องอีกหนึ่งวันค่ะ
ค่ะ จากภาคใต้นะคะไปที่ต่างประเทศค่ะเชิญออนวิภากล้าในธรรมค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะคุณลูกทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะออนวิภากริฟฟิตค่ะชื่อเล่นชื่อออนค่ะชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนนะคะ ออนอายุ53ปีค่ะเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ6ต่างประเทศนะคะออนอยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ออนก็มีความยินดีมากเลยนะคะที่จะได้มาร่วมรับฟังการบ้านในวันนี้ค่ะออนเองก็มีโอกาสนะคะได้ไปทดสอบ <laughs> ตัวเองนะคะจากการที่ได้ไปตลาดนะคะ ออนก็ไปตลาดด้วยความตั้งใจว่าออนก็จะ ก่อนออน จะไม่ทำตัว <laughs> คือจะไม่ทำตัวขวางโลกว่างั้นเถอะคือเรานี่มันเหมือนกับทวนกระแสใช่ไหมคะแต่พอไปเห็นสถานการณ์จริงนะคะออนก็แพ้กิเลสนะคะคือ เกิดความเพ่งโทษถือสาไปหมดเลยนะคะอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็โอ้โห หลอกลวงอันนี้ก็ประมาณอย่างนี้นะคะออนก็เกิดความเบื่อหน่ายอยากจะวิ่งหนีนะคะออนก็เลยบอกว่าโอ้เราแพ้กิเลสแพ้กิเลสเราเข้ากับสังคมไม่ได้เลยนะเราก็เห็นตัวนี้ค่ะเห็นตัวความเพ่งโทษถือสาแล้วก็ตัวเองก็อยู่ลำบากนะคะเพราะว่าเป็นความอึดอัด พ่อบ้านก็บอกว่าโอ้โหเนาะ ก็รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำมันทวนกระแสแต่นี่มันอยู่ในกระแสโลก เธอจะมาทุกข์ทรมานทำไมวันนานๆทีจะออกไปข้างนอกทีออนก็ถือว่าออนก็แพ้นะคะในบททดสอบบทนี้ออนก็เลยว่าอ๋อเรานี่ยังทำไม่ได้นะคะความเพ่งโทษถือสายังมีอยู่เยอะ ก็ฝึกล้างบางอย่างด้วยความชังออกมานะคะตอนนี้ออนก็ต้องฝึกใหม่ค่ะฝึกทำกลับในบางอย่างนะคะด้วยความเข้าใจตอนนี้ก็เลยตั้งศีลว่า จะทำตัวเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ไม่เพ่งโทษถือสาผู้อื่นให้มากขึ้นค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ยินดีนะคะที่จะได้มาร่วมรับฟังการบ้านของพี่น้องค่ะที่จะนำมาแบ่งปันส่วนบรรยากาศของที่นี่นะคะอากาศก็เย็นค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ9องศานะคะมีความครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะค่ะก็ขอรายงานประมาณนี้ก่อนนะคะสาธุค่ะ
ค่ะพี่น้องเราทั่วโลกนะคะที่จะมาส่งการบ้านร่วมกันในวันนี้นะคะอย่างที่เราคุยกันว่าพวกเราอยู่ในแต่ละที่ ที่ห่างกันนะคะแต่ว่าเรายังสามารถที่จะมารวมเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะมาบำเพ็ญเรื่องของการลดละกิเลสของเรารวมทั้งเรื่องของการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ การดูแลตนเองนะคะที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับวันนี้ คิดว่านักศึกษาเราพร้อมแล้วนะคะยกมือกันพร้อมที่จะส่งการบ้านแล้วค่ะเชิญ อรวิภาหรือพี่โสภาหรือ ดร.ผุษดีนะคะช่วยรันลำดับนะคะ เชิญค่ะท่านใดสะดวกคะเชิญได้เลย
ค่ะ ท่านที่หนึ่งนะคะตอนแรกเป็นคุณวันเพ็ญนะคะแต่เห็นหลุดไปเป็นท่านที่สองค่ะตอนกลายเป็นว่าพวทบิวขึ้นมาเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะจริงๆท่านพวทวันเพ็ญลำดับที่หนึ่งนะคะและก็พวทบิว
วันเพ็ญยกมืออยู่นะคะพี่ วันเพ็ญเปิดกล้องค่ะ
ค่ะ